เพื่อนๆดูเห็ดอะไรดิ เห็ดแครอทเนาะ ใหญ่มากเลยดูมือเราสิ <laughs> มือเรา ใหญ่ ใหญ่ไม่บรรยะบรรยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ก็ไม่ได้เข้าป่าอีกเลย วันนี้ก็เลย ลองมาแย้มๆดูที่โอ้โหเจอเห็ดไอ้นี่ เห็ดเหลืองเห็ดแครอทค่ะ เพื่อนๆดูสิคะดอกมัน เบ้อเร่อเท่อเลย ใหญ่ขนาดนี้ ดอกเดียวเต็มหม้อ เราจะถ่ายเพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เอาไป เราไม่ค่อยได้มีเวลาแกงค่ะ นี่ค่ะมาดูกัน เนี่ยตรงนี้สองดอกคู่กันเลยนี่ โอ้ย สะออน ดอกใหญ่มาก เห็ดหน้า แหล่หน้ามอมก็มี โอ้ยที่เข้าไม่ถึงนะ เพื่อนๆมาดูเถอะ ต้องระวังนะคะเดี๋ยวจะกิ้งข้อล่อลงไป ข้างล่าง นั่นน่ะ นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง นู่นสองดอก นี่อีกกลุ่มหนึ่ง เลย ใครกินมาหาเอาไปนะคะ นี่ เต็มเลยนี่ นั่น อยู่ติดกับถนนนะคะถนนอยู่ข้างล่างส่องถนนให้ดู เต็มเลยค่ะเต็ม ดูสินี่ เนี่ย 3-4 ดอกเทินกันอยู่เลยนี่ อุ้ยแย่งกันงอกเลยพอได้ฝน กำลังงอกก็มีนั่นกำลังงอกเล็กๆน้อยๆส่องขึ้นไปข้างบนนู่น ตอนตรงที่เราอยู่นี่ก็ไม่ใช่ชั้นล่างนะคะ ยังมีอีกชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยเนาะ สะออนเนาะสะออนสะออน สะออนจริงๆเลยนี่ ขนาดยังไม่ได้ตัดต่อนะเพื่อนๆดูสินะ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆให้ดิ้นตายสิ มา นี่ใหญ่ฝนตกน้ำขังเลย เป็นทำนบเลยนี่ทำนบพระเลยนี่ น้ำออกให้หน่อยเดี๋ยวจะเน่า นู่นน่ะ เพื่อนเห็นไหมคะในป่านั่นน่ะนั่นน่ะ ไหลลงไปนู่นน่ะเต็มเลย แต่เราลงไม่ลงไปนะคะ กลัวมื่น กลัวลื่น โอ้โห โอ้โหเฮ อันนี้3-4 ดอกนี่ ใหญ่จริงๆนี่เอา มือเรานี่ นั่นอันก็4 ดอกยังไม่บานเต็มที่ นี่กำลังงอกนี่ ฉันเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้ชม แครอทมีวิตามิน เพื่อนๆดูนะคะ ชมเป็นขวัญตาก็แล้วกันนะคะ ชมเป็นเพื่อความบันเทิง มันเยอะเยอะจริงๆเยอะจนอดใจไม่ไหว ไม่ใช่เยอะนิดเยอะหน่อย กำลังจะไต่ขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆ หันนะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเธอก็อยู่ตรงนั้น อุ้ยลืมถ่ายรูปเนาะ นี่ก็เห็ดดำๆนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ ไม่รู้จัก แต่มันอยู่ใกล้กับเห็ด อันนี้นะคะ ดูนี่ ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆนู่นน่ะ ส่องขึ้นไปมีแต่เห็ด ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีเห็ด เห็ดเยอะขนาดนี้ เราเห็นเห็ดต้องสงสัยอยู่อันหนึ่ง นั่นน่ะใต้ไม้นะคะเพื่อนๆ ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันเป็น ภูเขาเป็นท่าทะเล เรียกท่าทะเลเนาะ เนี่ยต้องสงสัยไม่รู้เห็ดอะไรดูก่อนนะ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ก็ ขอโทษนะคะขอดูหน่อย โอ้ ไม่รู้จัก ขอดูเฉยๆ อันนี้ก็ใหญ่นะคะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ ใหญ่จริงๆเลยนี่ ขอโทษ ขอดูเฉยๆ อยากรู้ ต้องสงสัยเฉยๆ นี่ค่ะ มันก็คงจะเป็นพวกเดียวกันกับเห็ด สีน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละ เราสงสัยแล้วก็เงิบดู อุ้ยทำไมเห็ดเขาเยอะขนาดนี้เนาะ ขึ้นให้ได้ ขึ้นให้ได้ Madam Kapi ขึ้นให้ได้ ค่อยๆขึ้น อย่าขึ้นแรงเดี๋ยวทะลุลงไปนะ เพื่อนๆรู้จักคำว่าทะลุดไหมคะ ทะลุดก็คือ ลื่นลงไปแบบไม่เป็นท่าเขาเรียกทะลุด นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะอวสานแล้วนี่ สงสัยงอกนานละ ข้างบนนี่สงสัยจะงอกนานแล้วนี่ แต่ก็น่าสะออนเหมือนเช่นเดิมนะคะนี่ อุ้ย ส่องไปทางในมีแต่เห็ด นู่น เห็ดผึ้งน้ำผึ้งก็มี เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นเห็ดไหมคะ โอ้โห แล้วมันจะเยอะขนาดนี้ ตรงอื่นก็มีนะคะ แต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่าตรงนี้ ตรงนี้นะดอกใหญ่มาก มากๆเลย คลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูเห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดสีน้ำตาลนะคะ ใครรู้ว่าเห็ดสีน้ำตาลชื่อเห็ดอะไร ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พาชมเห็ด เหลืองหรือเห็ดแครอทนะคะ ดอกใหญ่มาก เห็ดยักษ์สำหรับปีนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ